สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันคาบที่ สิบสาม แล้วนะ วันนี้ครูก็จะมาสอนกันเรื่องอะไร ใครรู้บ้าง ก่อนที่ครูจะมาสอนวันนี้ร้อนไหม ร้อนกันใช่ไหม เข้าแถววันนี้รับวิตามินซีกันเยอะเลยนะ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะปล่อยไปกินข้าวแล้ว ตั้งใจเรียนกันหน่อยนะ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนวันนี้ครูก็จะมีการบ้านแล้วก็แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ และนักเรียนก็จะทำไม่ถูกนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจเรียน อ่า วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการออกแบบและเขียนแบบแผ่นวงจรพิมพ์ อ่า ใครรู้ไหมว่าว่าการเขียนแบบและเขียนการออกแบบและเขียนแบบแผ่นวงจรพิมพ์นี้คืออะไร ใครทราบยกมือให้อาจารย์ดูหน่อยสิ อ่า ไม่มีใครทราบใช่ไหม ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ก็คือว่าแผ่นนี้เรียกว่าอะไร ไหนครูขอถามหน่อย ตอบได้ไหมเอ่ย เรียกว่าอะไรคะ เรียกแผ่นนี้ก็เรียกว่าแผ่นวงจรพิมพ์ แผ่นวงจรพิมพ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแผ่น พี ซี บี หรือจะเรียกกันตามภาษานักเรียนก็ว่าแผ่นปริ้น มีเอาไว้ทำคือ มีมันมีหลายรูปแบบก็คือ จัดปริ้นวงจรอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราไปเรียนเนื้อหากัน แล้วเราก็จะเข้าสู่เนื้อหาแล้วนักเรียนก็จะเข้าใจมันมากขึ้นว่าแผ่น พี ซี บี แผ่นปริ้นมันคืออะไร มันเหมือนกันหรือไม่นะคะ นักเรียน แล้วไอ้นี้เรียกว่าอะไรคะ รู้ไหมว่า รู้ไหม ตอบให้อาจารย์ฟังหน่อย คือเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วรู้ไหมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ภายในประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่ะ ไหน รู้ไหมว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่รู้ใช่ไหม ก็จะประกอบไปด้วยวงจร แล้วรู้อีกไหมว่าวงจร วาง แล้วรู้อีกไหมว่าวางอุปกรณ์บนแผ่นอะไร อ่า โอเค วางบนแผ่นในนี้ไง แผ่นในนี้ก็คือแผ่น พี ซี บี และแผ่น แผ่นทองแดง หรือไม่ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแผ่นปริ้น โอเคนะคะ นี่คือแผ่น พี ซี บี นะคะ ดูกันนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนจะไปซื้อที่ร้าน นักเรียนก็เรียกก็บอกกับเจ้าของร้านว่า แผ่น พี ซี บี หรือแผ่นวงจรพิมพ์ โอเคนะคะนักเรียน อ่า แล้วก็เราไปวันนี้สิ่งนักเรียนที่จะต้องได้รับก็คือ บอกหลักการออกแบบลายวงจรได้ แล้วก็การออกแบบลายวงจรได้ค่ะ โอเคนะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ การออกแบบและเขียนแบบแผ่นวงจรพิมพ์ก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกระบบสร้างขึ้นจากส่วนประกอบพื้นฐานเพียงไม่กี่ชนิด ส่วนประกอบเหล่านี้ไม่สามารถทำงานให้เกิดประโยชน์ใดๆได้โดยลำพัง แต่เมื่อนำมาต่อรวมกันเป็นวงจรสำหรับการทำงานพื้นฐานทั้งสิ้น นักออกแบบจะต้องรู้จักวงจรเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี จึงจะตัดสินใจได้ว่าจะนำมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อให้ทำตะเพื่อให้ทำงานตามที่ต้องการได้อย่างไร เมื่อออกแบบได้แล้วจึงลงมือประกอบวงจรให้สำเร็จเรียบร้อย เข้าใจไหมคะนักเรียน นักเรียนสงสัยใช่ไหมคะว่าแผ่นนี้คืออะไร อันนี้ก็คือการกัดลาย การกัดลายหรือว่าเรียกอย่างว่าการเขียนแบบก่อนนะคะ คือเราสามารถออกแบบเราสามารถสร้างลายแผ่นวงจรพิมพ์ก่อนได้เลย โดยการใช้โปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรม เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันนะว่าเราใช้โปรแกรมอะไรในการวาดและลงแผ่นนี้ไปนะคะ โอเคนะคะ อันดับหนึ่ง การสร้างลายวงจรต้นแบบ ที่เหมือนนักเรียนถามไงคะว่าเมื่อกี้คือมันมาได้ยังไง คุณครูก็อธิบายไปแล้วว่านี่ไงเรากำลังจะมาเรียนเข้าสู่เนื้อหาตั้งใจฟังนะคะ คือการสร้างลายวงจรต้นแบบนั้นก็คือ ขั้นตอนในการสร้างแบบ ลายวงจรตามแบบเส้นวงจร ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานมากที่สุด โดยกรณีทำทำเองด้วยมือ อันนี้มันคือทำเองด้วยมือนี่ก็คือวาดจากมือนะวาดด้วยมือของตัวเองลงในแผ่น พี ซี บี หรือแผ่นวงจรพิมพ์ แต่จะเริ่มต้นด้วยกำหนดตำแหน่งอุปกรณ์ลงบนกระดาษ จากนั้นทำการร่างเส้นลายวงจรในแผ่น ใน ในส่วนลายทองแดงเพื่อต่อเชื่อมถึงกัน ปัจจุบันนิยมใช้ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เช่นโปรแกรม OrCAD หรือ Proteus มาช่วยในงานดังกล่าว แต่มันมีส่วนตอนนี้มันก็มีหลายๆโปรแกรมด้วยนะ ก็มีโปรแกรม Visio อะไรพวกนี้ที่สามารถที่สามารถ ทำให้เขียน สร้างลายวงจรได้ด้วยบนแผ่นทองแดงนะคะ อ่ะสองก็คือตัดแผ่นวงจรพิมพ์ตามขนาดต้นแบบด้วยฉลุ คือแผ่นที่อาจารย์โชว์ให้ไม่ให้นักเรียนดูไงคะว่าเออทำยังไง แต่สามารถว่าแล้วแต่เราเราจะเลือกแบบไหน เราจะเลือกแบบไม่มีลาย เราจะเลือกแบบเป็นไข่ปลา แบบที่ในรูปก็คือแบบเป็นไข่ปลา แต่แบบในรูปตรงนี้นะคะก็คือแบบไม่มีไข่ปลาแบบเรียบ เราสามารถกัดได้ด้วยง่ายๆ อันดับที่สามนะคะ อันดับที่สามก็คือทำความสะอาดแผ่นวงจรพิมพ์ด้านที่เป็นผิวทองแดงเพื่อล้างคราบ คราบสกปรกหรือสิ่งอื่นๆ คือสามารถนักเรียนนะคะ คือนักเรียนก็ใช้สไลด์แล้วก็สกอตไบรท์ถูถูประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีก็เป็นได้ เพราะว่า ต้องถูให้สะอาด ถูให้สะอาดนั้น เพราะอะไร คือหนึ่งเพื่อให้เวลาเรากัดปริ้นได้ไม่ ได้ไม่เหมือนว่าได้ได้ติดนานๆ หรือไม่ก็ว่าให้ให้รอยมันติดเยอะ เข้าใจไหมคะนักเรียนโอเคนะเข้าใจนะคะ โอเค ต้องถูให้มันนานๆแล้วใส่น้ำยาเข้าไปนิดหน่อยเองแล้วก็ถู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 ไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะ แล้วก็สี่นะคะคัดลอกลายวงจรแผ่น แผ่นปีแผ่นวงจรพิมพ์โดยวางการแผ่น โดยวางแผ่นวงจรพิมพ์ให้ด้านที่เป็นทองแดงอยู่ด้านบนจากนั้นใช้กระดาษก๊อปปี้หรือกระดาษคาร์บอนที่ใช้กับกระดาษพิมพ์ดีดวางทับบนผิวทองแดง เรานำกระดาษลายวงจรที่ออกแบบไว้แล้วมาวางทับลงไป ทำการลอกลายโดยใช้ดินสอหรือปากกาปะหรือปากกาปลายแหลมเขียนทับลงกระดาษต้นแบบอีกทีหนึ่งเพื่อให้ลายที่เขียนทับไปติดกับผิวทองแดงของแผ่น พี ซี บี เพื่อเป็นแนวการลงหมึกนี่ไงเหมือนที่อาจารย์บอกพอเราถูเสร็จแล้วใช่ไหม พอเราล้างอะไรเสร็จแล้วเราล้างแล้วก็เราก็เช็ดให้แห้งเช็ดกับกระดาษทิชชู่ซับไว้ซับไว้ซับไว้ซับให้แห้งนะคะแล้วเราก็ กัดลายอันดับแรกคืออะไรคะนักเรียนกัดลายใช่ไหมอันดับที่หนึ่งคือเรากัดลายเสร็จแล้วเราสร้างลายเสร็จแล้วอันดับที่สองก็คือเตรียมเตรียมแผ่นอะไรหนึ่งเราก็เราเตรียมแผ่นทองแดงใช่ไหมอันดับที่สามคืออะไรคือเรา คือเราล้างแผ่นทองแดงเพื่อว่าไม่ให้มันสกปรก ใช่ไหมแล้วพอแผ่นพอขั้นตอนที่สี่คือเราสร้างลายเราทำอะไรเสร็จอ่าหนึ่งสองสามเรียงตามขั้นตอนมาใช่ไหมแล้วเราก็ ที่เราสร้างลายเราก็ใส่กระดาษโฟโต้ก็ได้ที่อาจารย์เคยทำนะคะใช้กระดาษโฟโต้ปริ้นกระดาษโฟโต้ลงใน ใน สร้างปริ้นกระดาษโฟโต้แล้วก็เอามาประคบลงแผ่นทองแดงแล้วก็เปิดรีดเตารีดเสียบปลั๊กที่เตารีดรีดรีดไปเรื่อยๆนะคะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีได้ แล้วก็หลังจากนั้นพอสิบห้านาทีแล้วแล้วรู้สึกว่าโอเคมันดีแล้วมันแน่นแล้วเราก็สามารถแกะออกได้ แต่ถ้าว่านักเรียนไม่มั่นใจนักเรียนก็ซื้อปากกาหมึกซึมหรือปากกา ปากกาลอกปากกาดำที่ว่ามันสามารถว่ามันเขียนลายวงจรเราได้โดยที่ว่า โดยที่ว่าไม่เลอะไม่อะไรนะคะอ่าพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนต่อไปเราทำอะไร ตื่นเต้นกันไหมกับที่ได้เรียนแบบนี้ตื่นเต้นกันใช่ไหมสนุกค่ะวิชานี้เป็นวิชาที่สนุกมากเลยนะนักเรียนและเป็นแล้วหน่วยนี้เป็นหน่วยที่แบบมันสนุกมากมันได้ทำจริงอาจารย์ก็ชอบนะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ไปเป็นการบ้านแล้วมาส่งกันนะ โอเคเรามาดูขั้นตอนที่ห้ากันเลย ขั้นตอนที่ห้านั้นก็คือนำกระดาษคาร์บอนหรือกระดาษโฟโต้ของเราใช่ไหม มาลอกลายเอาวงจรออกแล้วแล้วใช้สีหรือปากกาเคมีเขียนตามลายวงจรที่ลอกไว้โดยพยายามเขียนจากต้นแบบไปด้วยเพื่อป้องกันความผิดพลาดจากนั้นรอให้หมึกแห้งสนิทก่อนกัดลายวงจรเห็นไหมเหมือนที่อาจารย์พูดเลยใช่ไหมว่าเราต้องทำยังไงเราต้องลอกลายพอลอกลายปุ๊บแล้วก็ถ้ามันติดไม่ดีเราก็ต้องเอาปากกาหมึกซึมหรือปากกาเคมีมาเขียนไว้หรือมาลอกแบบไว้พยายามให้ให้เหมือนกับที่เราตั้งไว้ โดยที่ว่าป้องกันความผิดพลาดไม่นั้นก็ เราก็ต้อง กัดใหม่ไปเรื่อยๆไม่อย่างนั้นมันก็ลายวงจรมันก็จะเพี้ยนเวลาเราไปต่ออะไรมันก็จะไม่ติดเข้าใจไหมคะนักเรียน เข้าใจใช่ไหม เริ่มสนุกกับมันแล้วสินะโอเค แล้วหลังจากนั้นก็คือ ขั้นตอนที่หกนะคะขั้นตอนที่หกก็คือเตรียมสารละลายใช้กัดลายวงจรสารละลายนี่คืออะไร น้ำยากัดปริ้นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโดยใช้กรด กรดกัดปริ้นจะเป็นผงเหลืองสี จะเป็นก้อนสีเหลืองเข้มๆซึ่งความจริงสารเคมีที่ชื่อ ชื่อเฟอริกคลอไรด์และมีสภาพเป็นด่างละลายกับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมอัตราส่วนที่นิยมใช้กันคือ กรดหนึ่งถึงหนึ่ง หรือครึ่งฝาแล้วก็น้ำหนึ่งลิตรใช้ไม้หรือแท่งพลาสติกกวนผสมกันให้ให้เข้ากัน เราสามารถใช้เราเทไปเราเทน้ำยากัดปริ้นไปนะดูในรูปได้เลยค่ะนักเรียน นี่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 ดูในรูปนะ ดูในรูปได้เลยว่า ว่าเราเทน้ำยากัดปริ้นไปยังไงแต่ถ้าเราเทน้ำยากัดปริ้นไปเยอะ มันก็จะออกเยอะแต่ถ้าเหมือนว่าเราตั้งไว้เฉยๆมันก็จะไม่มีผลอะไรเลยเราก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่ามันด้วยนะคะเราเทน้ำยากัดปริ้นไป หนึ่งถึงสองฝาก็ได้แต่ว่าน้ำอ่ะใส่ไปนิดเดียวแต่น้ำครึ่งลิตรก็ได้น้ำหนึ่งลิตรก็ได้แล้วแต่ตามใจนักเรียนแต่นักเรียนต้องดูว่าปริมาณน้ำเท่าไหร่แผ่นวงจรนี้ใช้ยังไงกดกัดเยอะไหมเราก็สามารถใช้น้ำยากัดปริ้นเทลงไปเยอะนะคะ แล้วก็ น้ำยากัดปริ้นสามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ฝาห้ามให้โดนทองห้ามให้โดน พวกอะไรอ่ะแบบของมีค่าทั้งหลายไม่อย่างนั้นก็คือแบบมันมันกัดจนของเราแบบเสียไปได้เลยนะคะนักเรียนครูเคยโดนมาก่อนค่ะนักเรียนครูก็เลยเอามาบอกนะคะตอนที่ครูยังเป็นสาวๆหรือครูเป็นเด็กๆอยู่อีกเพราะว่าครูอ่ะ เคยทำการบ้านมาแล้วครูก็ไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมครูก็เลย เนี่ยน้ำทองแดงไอ้น้ำยากัดปิ้นเนี่ยโดนทองของอาจารย์นี่โดนทองของครูเองโอเคนะต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่เจ็ดกันเลยขั้นตอนที่เจ็ดก็คือนำแผ่นวงจรพิมพ์ที่วาดแบบลายวงจรแล้วมากัดโดยแช่ลงในกรดที่เตรียม ไว้ในทางปฏิบัติจะ วางที่ด้านแผ่นทองแดงด้านบนและพยายามเขย่าภาชนะที่ใส่กรดไปมาไม่ควรแช่ทิ้งไว้เฉยๆเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหมแช่ไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเขย่าไปเรื่อยๆ ต้องแต่ถ้าสมมุติว่าโดนผิวหนังหรือโดนน้ำหรือถูอะไรให้รีบล้างน้ำออก น้ำออกด้วยจำนวนมากๆโดยเร็วนะคะอ่ามา ข้อที่แปดนะคะขั้นตอนที่แปดคือเมื่อกัดเสร็จแล้วใช่ไหมก็ดำเนินการล้างสีออกด้วยทินเนอร์จากนั้นก็นำความสะอาดด้านลายทองแดง ด้วยผงซักฟอกและสกอตไบรท์แล้ววางทิ้งให้แห้งจากนั้นก็อันดับที่เก้านะคะจากนั้นก็นำเคลือบลายทองแดงด้วยน้ำยาเคลือบที่มีขายหรืออาจจะทำขึ้นมาเองยาผสมกับทินเนอร์ก็ได้เพื่อครอบผิวทองแดงให้สะอาดและไม่หมองไวอันดับสิบนะคะแล้วก็ต่อเจาะรูตามขนาดของอุปกรณ์โดยใช้สว่าน ก็จะได้แผ่นวงจรพิมพ์ตามต้องการนะคะ อ่าวันนี้ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะ ใช้เวลาทำห้านาทีโดยสามข้ออ่าเมื่อกี้เห็นเฉลยกันแล้วใช่ไหม แหมให้เห็นนิดเดียวพอโอเคข้อหนึ่งเริ่มเลยค่ะครูให้ทำสามข้อนะ ทำไปเลยนะคะ ทำได้ไหมคะ โอเคนะคะ นักเรียนสามารถทำได้ไหมเอ่ยเห็นไหมคุณครูบอกแล้วว่าให้ตั้งใจฟัง ตั้งใจเห็นไหมการที่เราตั้งใจเรียนอ่ะมันเป็นผลดีนะครูบอกไว้เลย ทำไปทำไปครูก็พูดให้ฟังเฉยๆว่าการตั้งใจเรียนอ่ะมันเป็นผลดีต่อนักเรียนเองมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นผลดีของครูหรอกมันเป็นผลดีของนักเรียนคืออะไรหนึ่งพ่อแม่ลูกพ่อแม่เด็กนักเรียนภาคภูมิใจไหมภาคภูมิใจใช่ไหมครูก็ดีใจไปกับนักเรียนด้วยได้ว่าเออนักเรียนอ่ะตั้งใจเรียน มีผลการเรียนที่ดีไม่ใช่ว่าเออครูจะดีใจว่าเออเธอเรียนเก่งนะอะไรแบบนี้ครูก็ดีใจกับทุกคนแหละที่ทุกคนตั้งใจเรียนอ่ะ ข้อสอบที่ครูออกอ่ะมีในแบบ มีในเนื้อหาที่ครูสอนวันนี้หมดเลยและแบบฝึกหัดเนี่ยอาจารย์ก็มีใน เนื้อหาที่อาจารย์เพิ่งสอนไปเมื่อกี้เอง ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามครูได้นะ เข้าใจไหมคะนักเรียน เข้าใจนะ ข้างหลังห้องทำได้ไหม ทำได้ใช่ไหม เห็นไหม ทำ เราตั้งใจเรียนเราก็ทำได้ ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราก็ทำไม่ได้ คุณครูออกไม่ยากหรอก แบบฝึกหัดอะคุณครูออกที่คุณครูสอนมาทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันให้เพื่อให้นักเรียนทำได้ไง เดี๋ยวนักเรียนทำไม่ได้นักเรียนก็เสียใจอีก ครูก็ร้องอีก เหลือเวลาอีกครึ่งวินาที อาจารย์ก็จะมาเฉลยข้อสอบให้ฟังนะ เดี๋ยวครูก็จะเฉลยข้อสอบให้ฟังตั้งใจกันนะ ใกล้จะเลิกแล้วจะไปกินอะไรกันเหรอตอนเที่ยง เร็ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า ครูมาเฉลยกันเลยนะ เฉลยแบบฝึกหัดใช่ไหม ก็คือแบบข้อที่หนึ่ง การอธิบายสร้างลายวงจรคืออะไร ก็คือขั้นตอนการสร้างแบบลายวงจรตามแผ่นวงจร ตามเส้นวงจร หรือซึ่งเป็นแผ่น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานมากที่สุด โดยกรณีทำเองด้วยมือ หรือจะเริ่มกำหนดด้วย ตำแหน่งอุปกรณ์ลงบนกระดาษ จากนั้นทำการร่างเส้นลายวงจรในส่วนลายทองแดง เพื่อต่อเชื่อมถึงกัน ปัจจุบันนิยมใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เช่นโปรแกรม OrCAD หรือ ProTab มาช่วยในงานดังกล่าว อ่า เหมือนไหม เหมือนที่อาจารย์สอนใช่ไหม โอเค เข้าใจใช่ไหมคะ ไหน ใครไม่เข้าใจตรงไหน ไหน ใคร ข้อนี้ใครถูกบ้าง ยกมือให้อาจารย์หน่อยสิ ยกมือให้ครูดูหน่อย ข้อนี้ใครถูกบ้างเอ่ย โอเค อ้าว คนที่ผิดคือไม่ตั้งใจฟังกันใช่ไหม หรือยังไง หลับอีกเหรอ อย่าหลับนะ ข้อสอบมีด้วย ครูออกข้อสอบไปแล้ว โอเค ข้อสอง ครูถามว่าอะไร ขั้นตอน ขั้นตอนการออกแบบลายวงจรมีกี่ขั้นตอน สิบขั้นตอน ใครตอบสิบขั้นตอนบ้าง อ่า ยกมือให้ครูดูหน่อย สิบขั้นตอนนี้คือมีอะไรบ้างไหน ใครจำได้บ้างที่ครูสอนเมื่อกี้มีอะไรบ้างหนึ่งคืออะไร หนึ่งคือสร้างลายวงจร สองคืออะไร สองคืออะไรคะสองคือตัดแผ่นปริ้นใช่ไหมแผ่นทองแดงใช่ไหม แล้วสามล่ะ ทำความสะอาดใช่ไหมทำความสะอาดผิวทองแดงกำจัดคราบสิ่งสกปรกอันดับสี่ก็คือคัดลากลายวงจรบนแผ่นพิมพ์ โอเคอันดับที่ห้านะ ลอกลายวงจรออกอันดับที่หกสร้าง เตรียมสารละลายกับลายวงจรอันดับที่เจ็ดคือ วาดลายวงจรเสร็จแล้วแล้วนำมากัดถูกไหมแล้วก็อันดับที่สิบก็คืออ้ออันดับที่แปดพูดผิดค่ะนักเรียน อันดับที่แปดก็คือเมื่อกัดเสร็จเรียบร้อย ก็คืออะไรทาทินเนอร์ อันดับที่เก้าก็คือจากนั้นเรามาเคลือบลายทองแดงด้วยกันเพื่อไม่ให้ผิวทองแดงนั้น หม่นหมอง อันดับที่สิบนั่นก็คือเจาะรูตามขนาดของขาอุปกรณ์โอเคไหมคะนักเรียน ข้อที่สามนะก็คืออุปกรณ์ลายวงจรมีอะไรบ้างอ่าอุปกรณ์ลายวงจรก็มีโปรแกรมออกแบบลายวงจรกระดาษโฟโต้เครื่องปริ้นเลเซอร์ทองแดงเตารีดปากกาเขียนซีดี กดน้ำยากัดปริ้นทินเนอร์อะไรพวกนี้นะแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือสว่านเจาะรูแผ่นทองแดงหนึ่งมิลและสองมิลโอเคค่ะใครถูกบ้างคะยกมือค่ะโอเควันนี้เราก็มาจบการ วันนี้เราก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคาบหน้าค่ะ นักเรียนทำความเคารพเร็วโอเคขอบคุณค่ะ